พึงพากันตั้งใจ สำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่ อย่าให้ใจมันฟุ้งซ่าน ไปทางอื่น เวลานี้ เป็นเวลาที่เรามาพร้อมเพรียงกัน เพื่อฝึกจิตใจ ให้มันตั้งมั่นลงไป ต่อกุศลธรรม หรือเรา มาปฏิบัติบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลก กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว พวกเราพยายาม ดำเนินตามรอย ของพระองค์ท่าน ด้วยความไม่ประมาท อย่างนี้จึงชื่อว่า เป็นการปฏิบัติบูชา อันบูชานั้นมีอยู่สองอย่าง อามิสบูชาหนึ่ง ได้แก่การ บูชาด้วย อามิสคือสิ่งของ เช่นดอกไม้ธูปเทียนของหอมต่างๆ นี่เรียกว่าอามิสบูชา ปฏิบัติบูชา ได้แก่การปฏิบัติตามธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ให้เต็มความสามารถ ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ถ้าไม่เหลือวิสัยจริงๆแล้วไม่ถอย ไม่เห็นแก่ความสุข ชั่วครั้งชั่วคราว เช่นสุขในการหลับการนอน สุขในการบริโภคอาหาร สุขในการเพลิดเพลินในมหรสพครบงานต่างๆ หมู่นี้สำหรับผู้ฝึกฝนจิตใจแล้ว มันก็ต้องเว้นจากความสุขเหล่านี้ เรียกว่าไม่ติดอยู่ในความสุขเหล่านี้ ถึงแม้จะได้รับก็ไม่ติด โดยเฉพาะความเพลิดเพลินในมหรสพครบงันในฟ้อนรำขับร้อง ต่างๆอันนี้ไม่ควรจริงๆสำหรับผู้ปฏิบัติทางจิตใจ มุ่งความสงบเป็นที่ตั้ง ความสงบกับความเพลิดเพลินมันก็ตรงกันข้าม ผู้ใด ชอบกับความเพลิดเพลิน คนนั้นเท่ากับว่า ชอบกับความทุกข์นั่นเองแหละ เพราะความเพลิดเพลินนั้นมันเป็นเหยื่อล่อ ให้ติดอยู่ในทุกข์ คือมันเป็นเหยื่อล่อให้ จิตดวงนี้นะติดข้องอยู่ในโลกอันนี้ เที่ยวเกิดเที่ยวตาย อยู่ในโลกนี้ไม่รู้จักจบจักสิ้น ก็เพราะความเพลิดเพลินนี่แหละเป็นมูลเหตุ สัตว์ทั้งหลายจะได้คล้องอยู่ในโลกนี้ ไอ้ผู้ใดชอบความสงบ ประพฤติปฏิบัติไปเพื่อความสงบทางจิตใจ ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติ ออกจากโลกนี้ มองเห็นโลกนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวายยุ่งเหยิง มีการอิจฉาพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่รู้จักให้อภัยต่อกันและกัน เข้าทำนองว่าปลาใหญ่กินปลาเล็ก อันนี้มันมีอยู่ในโลกนี้หาได้ถมไป นักปราชญ์ผู้มีปัญญา ท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ก็จึงได้เหนื่อยหน่าย ไม่ปรารถนาที่จะมาเกิดในโลกนี้อีก ก็จึง ภาวนาเข้าไป ใช้ปัญญาสอนจิต ให้ปล่อยให้วาง ขันธ์ทั้งห้าอันนี้ ไปเรื่อยๆ เมื่อใจปล่อยวางขันธ์ห้านี้ได้ ก็เป็นอันว่าจบลงแหละไม่ต้องมาเกิด อาศัยขันธ์ห้านี้อีกต่อไป ถ้าผู้ใดยังไม่ ดำริตรีตองที่จะปลงจะวาง ขันธ์ห้านี้ ผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ ไม่อยากหนีจากโลกนี้ อยากมาเกิดอยู่ในโลกนี้อีก เมื่อมันมีเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็มีแก่มีเจ็บมีตาย เป็นกฎธรรมดาอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แหละ ท่านจึงเบื่อหน่าย เพราะว่าเกิดมาแล้วมันก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนชีวิตนี้ พอแต่ให้มาห่วงมาอะไรเป็นทุกข์เปล่าๆอยู่ไปอยู่ไปความแก่ก็บีบคั้นเข้ามา ร่างกายนี่ก็ทรุดโทรมไป นั่งก็ไม่ เป็นสุขนอนก็ไม่เป็นสุขยืนเดินอะไรก็ไม่เป็นสุข เพราะร่างกายนี่มันทรุดโทรมมันอ่อนแอ ไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อยังหนุ่ม สำหรับผู้ที่ไม่ประมาทพิจารณา ดูร่างกายนี้ ให้ละเอียดถี่ถ้วนเข้าไปแล้วมันถึงได้เบื่อหน่ายกัน คนมัวเมาคนหลงแล้วไม่ได้คิดหรอก เมื่อเวลายังหนุ่มยังแน่นนี่ เต้นสามศอกออกสามวาไม่คิดว่าตนจะแก่จะตายง่าย ก็ส่งใจให้เพลินไปตามรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส อันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆ อันนี้นับว่า เป็นภัยอันตรายต่อชีวิตอย่างยิ่ง บุคคลจึงไม่ควร ที่จะมัวเมาประมาท ควรพากัน สำรวมจิตใจเข้ามาภายใน ให้มาตั้งสงบนิ่งอยู่ภายใน เมื่อใจสงบนิ่งไปแล้ว จึงหยิบยกเอาเรื่องต่างๆหมดนี้มาพิจารณา มันก็เห็นแจ้ง ก็เห็นโทษของมัน คำว่าเห็นโทษนั่นเช่นอย่างขันธ์ห้าอย่างนี้นะ โทษของขันธ์ห้าก็คือความไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืนนั่นเองเนี่ย ความบอกไม่ได้บังคับไม่ฟัง ไม่เป็นไปตามใจหวัง นั่นแหละคือโทษของขันธ์ห้า ไม่ใช่อื่นไกลอ่ะ อันธรรมดาดวงจิตเนี่ย มันมันมาอาศัยอยู่ในขันธ์ห้านี้แล้ว มันก็ต้องการอยากจะให้ขันธ์ห้านี้ยั่งยืนไป ตลอดอนันตกาลนู่นแหละไม่ต้องการให้ขันธ์ห้านี้มันแตกมันดับ นี่ความมุ่งหมายของจิตอ่ะ แต่ว่ามันไม่เป็นไปตามความมุ่งหมาย เพราะกฎธรรมดามันไม่เป็นอย่างนั้น กฎธรรมดามันมีอยู่ว่า สิ่งใดเมื่อมีความเกิดขึ้น เป็นเบื้องต้นแล้วก็ย่อมแปรปรวนในท่ามกลาง แล้วก็แตกดับในที่สุด นี่กฎธรรมดาของโลกสันนิวาตอันนี้ มันเป็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นแหละผู้ มีปัญญาทั้งหลายท่านจึง สอนใจนี้ให้ปล่อยให้วาง ขันธ์ห้าอันนี้ ไม่ถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตน เพราะการถือมั่นไว้เช่นนั้นมันเป็นทุกข์ ทุกข์จริงๆเลย เมื่อขันธ์ห้านี่มันวิบัติแปรปรวนไป จิตที่หวงขันธ์ห้าอยู่นี่มันก็เป็นทุกข์แล้วเดือดร้อนนะ ทั้งกลัวตายด้วยทั้ง ไม่อยากพลัดพรากจากรูปจากนามอันนี้ไปเลย เมื่อได้เกิดมาแล้วได้มีความ ยินดีพอใจอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆในโลกนี้ ที่เขา ประดับประดาตกแต่งไว้หรือเขาเอาวางไว้จำหน่ายขายอยู่ตามร้านต่างๆเมื่อนั้นนะเมื่อเห็นเขาแล้วก็อยากได้ ก็พอใจ โดยคิดว่าแม้โลกนี้สีวิไลจริงๆน่าอยู่น่าอาศัยจริงๆแถวนนนทางก็ราบเรียบ อาคารบ้านช่องก็ สวยงาม บุคคลผู้ไม่มีปัญญาแล้วไปเห็น เขาประดับประดาตกแต่ง พัฒนาขึ้นมาอย่างนั้นแล้วก็หลง สำคัญว่าโลกนี้เป็นสวรรค์ไป จิตใจก็คล้องอยู่อย่างนั้นแหละ ยินดีกับโลกนี้อยู่อย่างนั้น อันนี้แหละเหตุปัจจัยที่ จะให้จิตใจของคนเราเนี่ย ละ จากร่างอันหนึ่งแล้วก็ไปสู่ร่างอีกร่างหนึ่ง อยู่อย่างนี้ล่ำไปก็เพราะว่าใจนี่แหละมันสำคัญผิด คิดว่าโลกสงสารอันนี้น่าอยู่น่าอาศัย แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เป็น สิ่งที่น่าอยู่อาศัยอะไรเลย ก็มันที่น่าอยู่ไงแล้วมันไม่เที่ยงนี่ เกิดมาแล้ว ไม่ทันไรความแก่ก็ตามมาแล้ว ปรากฏว่าร่างกายสังขารนี่ก็ ทรุดโทรมไป เป็นบางสิ่งบางอย่างไปก่อน ถ้า หูไม่เสียก็ตาเสียตามัว อย่างนี้แหละ หรือ ถ้าหูดีตาดีเอาผมปัดงอก อย่างนี้ ถ้าผมไม่งอกเอาฟันหลุดฟันหลอนไป ไม่ทันเท่าแก่ชราฟันหลุดไปหมดแล้วก็มีบางคนน่ะ หรือไม่ฉะนั้นก็ มีโรคภัยไข้เจ็บอันร้ายแรงมาเบียดเบียนเอา ได้เสวยทุกขเวทนาอยู่นั้น ก็ทั้งหมดนี้มันก็เป็นลักษณะแห่ง ความไม่เที่ยง ของสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ทั้งที่มีวิญญาณ ครองก็ดี ไม่มีวิญญาณครองก็ดี มันก็ล้วนแต่เกิดขึ้นมาเป็นเบื้องต้นแล้วก็แปรปรวนในท่ามกลาง แล้วแตกดับในที่สุดทั้งนั้นเลย เมื่อเป็นเช่นนี้ บางคนก็คิดว่า ภาวนาลงไปแล้วมันปลงไม่ตกวางไม่ลงจะทำยังไงอ่ะ เมื่อวางมันไปแล้วมันยังกลับมายินดีมันอีกอยู่ ยังกลับมาเสียใจเศร้าโศกเวลามันวิบัติแปรผันอยู่ ไม่สามารถจะระงับความโศกเศร้าเสียใจต่างๆได้ แล้วจะทำยังไง ก็จะทำอย่างไร ก็พยายามสอนจิตใจเข้าไปเรื่อยๆที่ นี่แหละขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีบุญน้อยอ่ะ สู้อำนาจกิเลสไม่ได้อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทในการสั่งสมบุญกุศล ก็ใช้ปัญญาสอนจิตใจเข้าไป เพราะว่าบุญน้อยนั้นจิตใจก็กำลังน้อยกำลังอ่อน มันจึงสู้กับกำลังของกิเลสอันมีประมาณ มากนั้นไม่ได้ ผู้ใดคิดได้อย่างนี้แล้วก็สอนใจของตนให้ ทำความพอใจในบุญในคุณเข้าไป คุณพระรัตนตรัยอย่างนี้ ต้องหมั่นนึกถึงแล้วก็หมั่นทำความเคารพความเลื่อมใสพอใจอย่างยิ่ง เมื่อได้พระคุณทั้งสามนี้มาเป็นที่พึ่งในใจ อย่างสูงขึ้นไปแล้วก็ใจมีกำลังเข้มแข็ง จะไม่หวั่นไหว ต่อสังขารอันมันแปรปรวนไปนั้น และจะไม่หลงเพลิดเพลินมัวเมา กับสังขารร่างกายที่มันเป็นปกติสุขไป โดยจะต้องรู้ว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องแปรปรวนแน่นอน ร่างกายอันนี้ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นหนุ่มเป็นสาว เปล่งปลั่งอย่างนี้ร่ำไป เราก็รู้กันเห็นกันอยู่แล้วนี่ ผู้ที่เกิดก่อนเรา เช่นมารดาบิดาลุงป้าน้าอาทั้งหลายหมู่นั้นนะ ท่านเกิดก่อนเราร่างกายท่านก็ทรุดโทรมให้เราเห็นอยู่แล้ว ท่าไหนล่ะจึงจะไม่พิจารณากัน เห็นก็เห็นไปเปล่าๆคนส่วนมากนะ ไม่ได้พิจารณา ไม่นึกว่าตนจะคงเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่ได้เตือนตนเลย เห็นแล้วก็แล้วไปเฉยๆนี่แหละ แล้วก็ไม่ได้นึกถึงว่าก็เพราะบุญน้อยนี่แหละ เกิดมาในโลกนี้อายุก็สั้น เพราะบุญน้อย หมดบุญแล้วก็ตายคนเราน่ะ เป็นอย่างนั้น ดังนั้นแหละ จงสั่งสมบุญกุศลให้มากไว้ นี่ก็สอนใจตัวเองเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ เมื่อพิจารณาเห็น ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ของสรรพสังขารทั้งหลายดังกล่าวมา <coughs> อันคนเราเนี่ยมันไม่รู้รู้ทางอย่างนี้แหละ มันถึงได้ประมาทมัวเมาไป ถ้ารู้ว่าการสั่งสมบุญนี่นำมาซึ่งความสุขจริง การสั่งสมบาปนำมาซึ่งความทุกข์ ถ้ามันรู้ชัดๆอย่างนี้แล้วมันก็เว้นบาปได้เลย แล้วก็สั่งสมบุญกุศลได้เต็มที่เลย แต่มันไม่เคยคิดคนส่วนมากเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนี้เลย บางคน มันถึงได้ทำบาปบุญก็ทำบาปก็ทำ อย่างนี้แหละ ถ้าว่าเป็นผู้คิดได้อ่านออก ดังอธิบายมานี้แล้ว มันก็ยังเหลือแต่บุญเท่านั้นนะบัดนี้ บาปนั่นจะต้องขจัดกันให้หมดไปเลย เพราะว่าเมื่อเราไม่ชอบมันแล้วเรา เราไม่ทำมันน่ะมันก็เกิดขึ้นไม่ได้นี่บาปทั้งหลายอ่ะ อย่างนี้นะถ้า ขอให้ใจนี้ไม่ชอบซะอย่างเดียวแล้ว ทิ้งได้เลย อันนี้ใจมันชอบมันอยู่ เมื่อใจชอบแล้วมันก็ต้องใช้กายทำ ใช้วาจาพูดไปในสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษต่างๆนี่ผู้นั้นกำลัง สะสมเหตุแห่งทุกข์ให้แก่ตัวเองอยู่ก็ไม่รู้ตัวอะไร อย่างนี้แหละ ผู้ที่ท่านรู้ตัวท่านก็เว้น ก็ไม่ทำไม่พูดสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษต่างๆมีฆ่าสัตว์เป็นต้น ดังที่เคยอธิบายมาแล้วบ่อยๆเรื่องการทำบาป มันก็ไม่นอกเหนือไปจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกันนี่แหละ การทำบาปขอให้คิดเอาโดยสรุปอย่างนี้ก็แล้วกัน การเบียดเบียนกันและกัน บางคนก็ว่าอ้าว การดื่มเหล้าเมาสุรานั้น ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ทำไมถึงเป็นบาป มัน ไม่เบียดเบียนยังไงอ่ะ การเบียดเบียนกันในโลกอันนี้เป็นส่วนมากนั้นมันก็เกิดมาจากการ ดื่มเหล้ามึนเมา จนลืมสติ จนลืมตัวประคองจิตตัวเองไว้ไม่อยู่ เมื่อมีใครมา กระทบกระทั่งเข้าหน่อยก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ลงมือประหัตประหารผู้อื่นได้เลย นี่แหละ อย่าว่าแต่คนธรรมดาสามัญเลย แต่พ่อแม่ของตัวเองก็ยังฆ่าได้ ลูก ของพ่อของแม่บางคนนะ เป็นอย่างนั้น มันเกิดจากความเมานี่แหละ เมื่อมันเมามามากๆแล้วมันก็ส่งเสริม ความโกรธนี่ให้หนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย นักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ท่านจึงเว้นจากกรรมชั่วทั้งหลายเหล่านี้ แม้ จะไม่สมบูรณ์พูนสุขด้วย สมบัติเข้าของเงินทองมากมายอะไรก็ตาม บุคคลนั้นสามารถเว้นจากบาปกรรมเหล่านี้ได้ ในเมื่อตนต้องการอยากจะเว้นนะ ไม่ไม่มีการอ้างโน้นอ้างนี้อะไรเลย ก็เมื่อพิจารณาเห็นว่ามันเป็นบาป เป็นกรรมนำทุกข์นำโทษมาให้ อย่างนี้แล้วก็เว้นเอาเลยทีเดียว สิ่งใดมันเป็นบาปเราก็ไม่ทำไม่พูดแต่แล้วมันก็หมดเรื่องกันนะ บาง บาปบางอย่างมันก็เกี่ยวกับอาชีพอย่างว่านั่นแหละ สำหรับผู้มีปัญญาแล้ว อาชีพอะไร มันเป็นไปเพื่อบาปเพื่อโทษเขาก็เว้น เขาก็พยายาม แสวงหาอาชีพที่มันไม่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรนั้น คน คนไม่มีปัญญาเนี่ยมันไม่รู้จักเว้น ไม่ทราบจะเว้นไปยังไง ตนมีความรู้เพียงเท่านี้ เช่นชาวประมงอย่างนี้นะ ตนมีความรู้แต่เพียงการจับสัตว์ น้ำไปขายเลี้ยงชีพอย่างนี้ และจะไปทำอย่างอื่นก็ไม่ถนัด เพราะไม่ได้ฝึกฝนอบรมมาในวิชาแขนงอื่นๆ ก็มันหลงเข้าใจผิดตั้งแต่เบื้องต้นนั่นแหละ เราไปคิดว่าอืมไปเป็นชาวประมงเนี่ย มันจะหาเงินได้ง่ายดี เมื่อจับสัตว์ได้วันไหนก็ต้องได้เงินวันนั้นเลย แล้วก็ได้กินอิ่มท้องซะด้วย แล้วมันไม่นึกถึงว่าการไปทำลายชีวิตของสัตว์อย่างนั้นนะสัตว์ทั้งหลายมันเดือดร้อนไหม ไม่ได้คิดแล้ว สัตว์ทั้งหลายมันกลัวตายไหม แล้วตัวเองล่ะกลัวตายไหม นี่ มันไม่ได้นึกทบทวนอะไรหรอกคนเราส่วนมากนะ เออถือเป็นธรรมดาเลยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย แต่บางคนก็มีความเห็นว่าอย่าไปฆ่าคนก็แล้วกัน ฆ่าสัตว์เดรัจฉานเอามาทำเป็นอาหารนี่ไม่เป็นบาปหรอก อย่างนี้บางคนก็เห็นไปอย่างนี้ เห็นอย่างนี้เรียกว่า ไม่ได้เอามาเอาความเห็นของตนไปเทียบ กับคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่เท่ากับว่าบุคคลผู้นั้นไม่ไม่นับถือพระพุทธเจ้านั่นเองแหละ ไม่นับถือพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ก็พระพุทธเจ้าตรัสรู้แจ้งแทงตลอด เรื่องบาปบุญคุณโทษแล้วนี้ ทำไมจึงไม่ ไม่คิดดูบ้างนี่ มันไม่คิดก็เพราะอวิชชา ตัณหานั่นแหละครอบงำจิตใจอย่างรุนแรงคิดไม่ได้อ่านไม่ออกเลย นี่ เพราะนั้น ผู้ใดมีโอกาสได้ฝึกฝนอบรมตน ผู้นั้นจึงชื่อว่าเป็นลาภ อันประเสริฐ โดยแท้ ผู้ใดไม่ยินดีที่จะ ฝึกฝนอบรมตนให้ ความประพฤติของตนเป็นไปตามธรรมตามวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นคนอาภัพ เป็นคนที่เรียกว่า ไม่ไม่สามารถที่จะทำความดี ให้งอกงามเจริญขึ้นในตนได้ นี่แหละท่านจึงเรียกว่าเป็นคนอาภัพนั่น ผู้ที่เป็นภัพพะบุคคลนั่นนะ เป็นผู้มีความสามารถ สั่งสมบุญกุศลประพฤติคุณงามความดี ให้เกิดมีขึ้นในตนได้ แม้ขึ้นชื่อว่าความดีหรือว่าบุญกุศลแล้ว มันจะยากลำบาก เท่าใดก็ไม่ย่นย่อท้อถอย ยินดีทำมันยังวันยังค่ำเลย ขึ้นชื่อว่าบาปแล้วมันจะสะดวกสบายยังไงก็ไม่ทำ เพราะมันนำมาซึ่งความทุกข์ในภายหลัง ไม่ใช่พอทำบาปลงแล้วมันจะเป็นทุกข์ปัจจุบันทันด่วนนั้นไปเลย มันถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วมนุษย์ก็จะเข็ดขยาดแหละ แต่อันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นนี่ มันจะไปฆ่าตัดชีวิตก็ตามไปฆ่าผู้ฆ่าคนก็ตาม ฆ่ามาแล้วก็เฉยสบายอยู่งั้นแหละ เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อย่างนี้แหละ สาเหตุที่คนเราจะเลินเล่อประมาท เพราะว่า กรรมที่ทำนั้นมันยัง ไม่ให้ผลก่อน มันยังไม่ให้ผลในปัจจุบันนี้ก่อน ทั้งนี้เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะว่า กรรมอย่างอื่นยังให้ผลต่ออัตภาพร่างกายนี้อยู่ เช่นบุญกุศลที่ทำมาแต่ก่อนนั่นน่ะมันยังให้ กำลังให้ผลอยู่อย่างนี้นะ ผลบุญนั้นยังไม่หมด เพราะฉะนั้น ผลบุญเหล่านั้นแหละรักษาชีวิตไว้ รักษาจิตใจไว้ ไม่ยอมให้บาปกรรมที่ทำในปัจจุบันเนี่ยมันตามให้ผลก่อน เพราะว่าบุญกุศลที่ทำมานั้น ก็มีสิทธิ์ที่จะให้ผลแก่ผู้กระทำ เต็มที่ มันเป็นอย่างนี้กฎธรรมดาของโลกอันเนี้ย ดังนั้นน่ะ ผู้ใดมาพิจารณา เห็นโทษของบาปของกรรมต่างๆเหล่านี้แล้ว ก็ให้พึ่ง พยายามสังวรระวัง อธิษฐานใจละเว้น แล้วก็พยายามละเว้นส่วนที่ล่วงล้ำกระทำมาแล้ว พยายามสังวรระวัง ไม่ให้บาปเกิดขึ้นในใจต่อไปอีก โดยมาพิจารณาเห็นอัตภาพร่างกายนี่แหละ เมื่อมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ทนได้ยาก มันเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราจริง บังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง เมื่อเห็นว่าร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของตัวของตนแล้ว แล้วจะใช้กายวาจานี้ไปทำบาปทำไมอ่ะ นี่ผู้มีปัญญามันก็คิดเห็นอย่างนี้ สอนใจตัวเองอย่างนี้ ก็ ร่างกายนี่มันจะแตกจะดับอยู่ แม้บุคคลใดจะหาอาหารการกินอันประณีตบรรจงอย่างไร มาเลี้ยงดู ร่างกายอันนี้สักเท่าใด ร่างกายอันนี้ก็ไม่ยั่งยืนอยู่ได้เลย ยั่งยืนอยู่ไม่ได้ ก็ดูแต่เศรษฐีคหบดี ผู้มีเงินเป็นโกดโกดเป็นยังไงอ่ะ เขาก็สามารถที่จะจ่ายเงินนั้น ซื้ออาหารอันประณีตบรรจง มาหล่อเลี้ยงร่างกายอันนี้ทุกวันทุกวันก็ได้เลย แต่แล้วก็ยังตายเหมือนกันเนี่ยกับคนจนน่ะ บางทีเศรษฐีอาจจะอายุสั้นกว่าคนจนก็มี ไม่แน่ อันหมู่นี้นะ นักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ท่านย่อมชอบคิดชอบพิจารณาเปรียบเทียบกันดู อย่างนี้แหละ เมื่อได้พิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ผู้นั้นก็จะตัดสินใจไม่ไม่ใช้กายวาจาอันนี้ทำบาปพูด ในสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษเลยนะ เพราะว่ากายวาจา ทำบาปลงไป แต่มีใจเป็นผู้สั่ง แล้วผลที่มันสะท้อนมา มันก็มาสะท้อนเข้ามาหาดวงจิตนี้ ดวงจิตนี้เป็นผู้ได้เสวยผลแห่งบาปกรรม ที่กายวาจาทำ กายวาจามันจะ ได้รับผลกรรมอันนี้ทำไมล่ะมันจะ มันแตกดับลงไปสู่พื้นดินนะ มันเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมไปหมดเลย มันจะมารับรู้ผลแห่งบาปกรรม กับดวงจิตนี้ทำไมล่ะ ผู้มีปัญญาในพิจารณาเห็นอย่างนี้แหละ ก็ถึงไม่ ทำบาป จึงได้ละเว้นบาปที่ได้ลุ่มหลงทำมา เพราะว่า กายวาจาเป็นผู้ทำแต่จิตเป็นผู้เสวย ผลคือความทุกข์